หยาบคายจัง
กลับมาวอลแคนกันต่อนะฮะ <coughs> เมื่อกี้หลุดด้วยพลัง i3 Energy ระบบป้องกันของเกม
แมลงหานะไอ้สัตว์
ระบบป้องกัน
เอเน
N Protect ของเกมสุดหนาแน่น
จีเลย
บอกให้ซื้อยาฆ่าแมลงมาพ่น
ขนาดไม่ได้ใช้โปรยังโดนแบน
แน่นสัตว์เลยขนาดเข้าเกมกูโหลดได้50ยังหลุดเย็ดเป็ด
แดงเขียวแดงเขียว
ระบบป้องกันโปรสุดหนาแน่น แม้ว่าไม่ได้ใช้โปรแกรมช่วยเล่นยังโดนแบน นะฮะ คือพวกกูอยู่เฉยๆก็ขึ้นว่าโปร
กูบุกถึงซอยแล้วโอ้
เฮียอะไรก็ไม่รู้
ซอยเนี่ยกูบุกซอยแล้วโอ้โอ้
นี่ไก่ขายควายโง่แม่งโปรไม่เห็นโดนแบนเลยวะ
น่ะ เกิดมาทำไมต้องเจอนมพี่
เออเขาบอก nothing confirm อ่ะ
ถามหนึ่งพวกหนูหน่อยไหมว่าอยากเจอนมหรือเปล่า
Nothing confirm เลย
ไหนไหนนมไหนนม
เบื่อชื่อแม่งเนี่ยเปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยน
เฮ้ยเกิดมาต้องเจอนมเนี่ย
นะครับก็
เฮ้ย
ชนะเท่าไหร่ชนะเท่าไหร่
เดี๋ยวผมจะฝาก
อ้าว มันชาร์จเหรอพี่
<laughs>
ไปหมุนไปหมุนกันแม็กไปหมุน
มันชาร์จเหรอ
4-2 ที่พี่
กัน แม็ก
เกาหลีเกาหลีเกาหลี
ฮะ
แม็กยอมมันเยอะแล้ว
เกาหลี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 
มันเป็น
เอาปลั๊กไม่
ช่างหัวแม่ง
เรียกอะ
น้อง
ไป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 
เกาหลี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 เฮ้ยเขาเรียกขอตบโกซีโอ
แม็กกี้ไอ้แม็กกี้ไอ้แม็ก
ซีโอลาด
เอ้ใต้น้ำใต้น้ำใต้น้ำยิงท้องนี่
มึงไม่ช่วยกูเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันชาร์จมาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเหลือ29กูเกลียดไอ้แม็กอะไปเตะแม่งออกแขนได้ไหม
นั่นไง มาแล
เดี๋ยว้
วเด็กมันเอาเด็กมันเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังไงเนี่ยพี่หลุยเฮ้ย
เด็กมันเอามันเอาแล้ว
เอาแล้ ว
เด็กมันเอาอ่ะ
เอ๊เสื่อมสามแยกครับผม
อ้าวอุตส่าห์ปาระเบิด
อ้าว
กูนี่ตะโกนลั่นเลยสัตว์ควักมีดมาหากู
ไอ กิโลคนเดียว
เออก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ไปสำหรับทุกๆคลิปนะฮะ ก็ขอคองอนะฮะ เห็น
ไปดูดิ
เขาบอกว่า nothing confirm ว่าโปรแชมป์โลกยังทำไม่ได้เลย เห็นบอกว่าส่งแบนกัน GM ทีมงานเขาบอกว่ารอหลักฐานกันอยู่นะ
แคบแคบ
กูเห็นรอมานานแล้วแบนมาสักทีเถอะกูรำคาญ
แคบ
ไม่ใช่รำคาญมึงนะ nothing กูรำคาญไอ้ไก่ไข่ควายโง่มึงช่วยแบนมันทีนะ พวกกูไม่มีอำนาจพวกกูไม่รู้จักทีมงานนะช่วยกูหน่อยเถอะ
ไม่เขาบอกให้กูเป็นหนึ่งหนึ่งกับเขาใครชนะได้ใบไป
ไปดิไปดิเดี๋ยวเป็น
ฮะ
backup ให้
นี่
อย่ายุ่งกู
กูยอมไม่ได้แล้ว
ทำไม
ผัวดุไอ้สัตว์
ไอ้สัส
ไอสัตว์กูยำนมแตกเลยเหี้ย
อย่ามายุ่งกับกู
แคบเอจ้ะ
ถ้าหมุนไปวะแม่งเจ็บแล้วตัวขนาดนั้นน่าจะเจ็บแหละตัวบางบาง
ผัวกูดุ อย่ายุ่งกับกูผัวกูดุ
ระเบิดกูไปแล้วบุกเลยฮะณจุดนี้บุกแล้วฮะ
เดี๋ยวผัวว่า
ไม่รู้อะ
กูงงแงแล้ว
ไหน
ใคร
นะ
วะ
ยิงผักอีกแล้ววะเมื่อกี้
อ๋อ
กูงงแงแล้วนะ
ไอ้เหี้ยอ้วนไปลดความอ้วนใส่
เฮ้ยรัก
เย้
สัตว์
ได้ตัวหนึ่ง
มาตัวอ้วนใส่หมวกลูกเสือไอ้เหี้ยกูเลยรอดอกูตบหัวแม่งไอ้สัตว์
คันหู
ใจเย็นท่านใจเย็น
ไม่ได้ละ ไม่ลั่นเลยวันนี้
โอ้ย สัตว์ไหม
นี่ เอาลูกบอลไปกิน
ดิมมี่แม่งหยาบคาย
ไอคองน้อยใช่ไหมผัวมึงเนี่ยกูจะยิงแม่งอยู่ไหนอยู่ไหน
มึงชาร์จทำไมชาร์จทำไม
อีคองอยู่ไหน
อย่าสัตว์
มักกี้มักกี้
อย่าทำอะไรผัวหนู
กูจัดการ
อย่าทำอะไรผัวหนู
ทำไมพี่มาเปิดของอะบอ ม เอ้ย
หลุมโล่งหลุมเคลียร์
เป็นเชี่ยอะไรเนี่ยไอ้ควาย
แตกไปเลย
เฮ้ย
บอกแล้วมาลั่น
อีกแล้วนะ
เอ้ยมันเกี้ยว อยู่ไหนมึงอยู่ไหนเหลือ 12ไม่
ไอ้ควายช่วยกูด้วยควาย
เอ้ยไอ้เหี้ยห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็กตัวนึงห้องเล็กเนียนห้องเล็กเนียน
ใช่หรอ เอ้ ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
นี่ซียูช่วยกูไอ้สัตว์มึงแม่งแรงน้ำใจ
เอ้ ย เอ้ย
นั่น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 ฮาเดสฮาเดสทำอะไรฮาเดสทำอะไร
แม่งกะจะ 10-0ตั้งหน่อยสัตว์
ไอ้ พี่ซียู
เฮ้ยเหลืออลิกูอ่ะเดี๋ยวใจเย็นเหลืออลิกู
เอ้ยหมัดเกี้ยวหมัดเกี้ยว เอาไปเรามา
ใจเย็นเฮ้ยมา
เย็ดเป็ด
เฮ้ย มึงแดกกัญชาวะเนี่ยชิบหาย
เฮ้ย
ขอกูขอตัวนี้กูขอกูขอกูขอ
เออ
เอาแล้วไปดู
กูขออย่าอย่าอย่า
ไอ้ วันนี้มาคึกมา
มาคึก
คลิปนี้มาคึก
เย็ดเป็ด
เอ้ยพี่ซียูแม่งไม่โดนถังเลย
มันชัดทุกรอบทุกรอบอะไรอัพเป้า
ว่ากูต้องหลีกเลี่ยงการเล่นด่านที่มันไม่มีถังระเบิดแล้วมั้ง
ไม่ต้องหรอกแม่
แม่งจ้องจะยิงไฟกันอย่างเดียวเลยเนี่ย
ยิงกันเองเลยมันเฮ้ย
FC ศาสตร์ เฮ้ยกูไม่เข้า
แม่งไม่ชาร์จเลยเว้ย
กูรำคาญไอ้ควายมากเลยเว้ยกูพูดเลยกูรำคาญมันมากเลย
แม่งไม่ช้าดิวะไอ้เหี้ยกูได้ยิงถังเลย
โอ้
เว้ย
มาเลย
ยกูตาย
ไปใต้ไหนอ่ะ
ไหนมาดูไก่ไข่ควายโง่กันเถอะ
ดีมันขึ้นหมุนมาตัวนึง
มันก็มาสิมันก็มาสิ
นี่
เฮ้ยลัดช็อตลัดช็
ก็ตามอยู่
ไอ้แม็กตามอยู่เว้ยไอ้แม็กตามอยู่เว้ยไอ้แม็กไม่ช่วยเว้ยไอ้แม็กรอดูอ่ะดูดิ
อต
ช่างแม่งมันก็ไม่ต้องยิง
เออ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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
ดิไม่หลังดิไม่หลังไอ้แม็กมันเห็นแต่มันไม่ช่วยเว้ยดิแม็ก
ไอ้
มันอยู่
กู
เหี้ย
ไหน
ปิงอ่ะ
ไอ้แม็กมันเห็นเว้ยมันยืนดูกูก็เห็นเว้ยดิพี่
เอ้ ยมาดีดมาดีดมาดีด
ไอ้ทูมะไอ้สัตว์ไอ้อันทะหมา
ได้แม็กได้มึงดูด้วยว่าใครหัวห้อง
เออเออเออ
ไอ้ควายไอ้เหี้ย
เออเฮ้ยเมื่อกี้เห็นเป็นพยานเลยกูก็เห็น
มาดีดมาบอกแล้วว่ามา บอกแล้วว่ามาจะไม่อยู่ที่โลวันนี้มาจะไม่อยู่ที่โล
ได้ กูหัวห้องมึงรู้เลยสัส
ไอ้แม็กอยู่ที่โลเว้ย
ยังมันยังไม่ตอแยกับกูอีกมันยังไม่เลิกตอแยกูอีก
ถ้าพ่อกูมะควยเลยสัตว์ตัวกูเหี้ยไอ้อันทะหมา
ไอสัตว์
โดนสิโดนสิ
เกาหลีเกาหลีเกาหลีโคเรีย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 
เฮ้ยเหี้ยไปนะ
นั่นไงล่ะมาดี
ตกใจ
โอ้โหห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็กตัวหนึ่งเย็ดเป็ด
โทษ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 หยุดหยุดหยุดโทษโทษโทษพอดีว่าแบบมันตกใจ
ว้าย
ว่าต่อไปเราตกใจเรา
โดดไม่โดน
ดูไอ้แม็กแม่งนั่งมองไม่ได้ช่วยกูยิง
จะกรีด
โอ้โหระเบิดมาแบบเป็นลูกเลย
หรอกนั่งมองกูยิง
พี่ซียูพี่มาซับหนูช้าไปพี่จริง
เอามันไปแล้ว โอ้ยเฮียตกใจโอ้ยแชทตัวกลุ
โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอ้วน
โอ้ ย เฮ้ยสามแยกสามแยกสามแยก
อย่าใครบอกให้ถือมีดวิ่งอย่า
แถวหมุนแถวหมุน สามแยกแถวหมุนเมื่อกี้เฮ้ยเอาแม็
โอ้ยโอ้ย
เออเอาดิเอามันเอามาดิเอามา
กเอ้
โอ
ดิ
ย
โอ้โหพี่ทีสลาด
เจ็ดเดีย มึงดู
้
โอ้มาตกลำดับเลย
ด้วยใครที่หนึ่ง
เย
เมื่อกี้ถ้ายิงได้สักตัวนึง
็ด ดิมมี่อยู่ที่หนึ่ง เย็ดร้อยวันพันปี
เฮ้ยร้องหัวว่ะร้องหัว
ฮะ
เฮ้ยไอ้แม็กร้องหัวว่ะไอ้แม็กร้องหัวว่ะมันเอาว่ะ
ไม่ไงสัตว์ร้องหัว
เด็ก เด็กมันเอาว่ะ
อ้าวร้องหัวการเปลี่ยนแปลงเอาแล้วเฮียดี้
มันบินไปแล ว
ก็ว่าบินใน
คอลง
game มันไม่มันหรอกไหม
เออเอาด้วยเอาเลยเห็นด้วยเห็นด้วย
แม่
<laughs>
ทำไมเขาร้องหัวฝั่งนู้น
จะมีเรื่องจะมีเรื่อง อ๋อกดใครไม่กดกูกดแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเลยแค่ใจเย็น
ค้างเลยกดเริ่มไม่ได้
อัดคลิปตอนไหนบอกนะคะเบิ
อัดอยู่อัดแล้วอัดอยู่
ร์ม อ้าว
อัดอยู่
นั่นน่ะไอท
อัดนานแล้ว
ี่มึงวายวายวายเมื่อกี้เนี่ยหมดเลยเข้าหมดแล้ว
เนี่ยนะ อยู่
ที่หนูโวยวายคลิปเมื่อกี้ก็อัดใช่ปะ
ใช่
ใช่แน่นอนพี่ กัญชา
มันไม่ทันแล้วใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไม่ทันแล้วกลับตัวกลับใจ
ไม่ทันแล้วนะพี่
คงไม่ทัน
ไม่ทันแล้วตายแกมันแล้ว
ไม่คือไม่ทันแล้วใช่ไหมที่หนูจะเรียบร้อยอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วพี่ผ้าพับไว้อะมันยับยู่ยี่หมดแล้วปิ๊งปองช้าง
ใช่ครับไว้เห็นภาพเลยสัส
ป้า
ท่านอย่าพูดอย่างนั้นมันกระเทือนมากเว้ย
จริงๆ
กระเทือนถึงกูที่แรกเนี่ยเมื่อก่อนเป็นคนเรียบร้อย
กระเทือน ใช่จ้ะจ้ะจ้ะ
เจอดิมี่นี่แบบหูเดี๋ยวนี้นี่เป็นคนหยาบคายไปเลยนะฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนพูดครับ
ดู
ครับสวัสดีครับ
เมื่อก่อนพูดครับไอ้เหี้ย
ทุกคนครับ
ทำไมกูไม่เห็นภาพวะ
เพื่อนๆครับ
ไม่ใช่มั้ง
เฮ้ยทำไมคุณขำทำไมวะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ชั่วโมงแรกที่ไอเข้ามานะค่ะใช่ค่ะพี่เอิ
เป็นทางลูกผู้ชายฮะ
ม
อุ้ยอุ้ยสัตว์ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเซนบอกว่าให้ก้าวถอยหลังเมื่อกี้เพราะอะไรไม่รู้
ไอ้สัตว์ขวานเอ้ย
ก้าวปุ๊บอ๋อเอะใจ
เอ้ย
แม่งไม่โดนสัตว์
บอกแล้วว่าอย่านะ
มิยาบิ
ไอ้ควายแม่งทำจะต้อง
เอ
โอ้ยพี่หลุยโอ้ย
ทำร้ายมึงเว้ย
อุ้ยเอมาว่ะเอมันเอาว่ะเด็กมันเอาว่ะเด็กมันเอาเอว่ะอุ้ยโผล่ว่ะโผล่ว่ะอุ้ยยิงแล้วว่ะ
ไปขึ้นหลุม
ไม่โดนว่ะ เฮ้ยมันปาระเบิดชิ่งมาว่ะ
โอ้
เออ
โอ้โหเด็กมันเอาว่ะโดนถักถากว่ะมันก็เอาว่ะ
ทศกัณฐ์นี่ปืนเจียเลยนะปืนทองเลย
สนิมขึ้นแล้วเนี่ย
ห้องใหญ่ห้องใหญ่ห้องใหญ่ ห้องใหญ่ห้องใหญ่เมื่อกี้มุดไปละ
เดี๋ยวมึงเจอเด็ดลิดมิดบิน
แม่งห้องใหญ่กูหวดแม่งไม่ตายหน้ากากแม่งก็ไม่หลุดด้วยเย็ดเป็ด
แตกแตกโอ้ยเหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
อยู่นี่
แตกแตกแตก
เจ็บเจ็บ
จอมยุทธเสี่ยวเอ๋อ
เนี่ย โอ้
จากสำนักเหลียงซาน
โหตัวนี้ทองห้อยทองห้อยโอ้โห
เฮ้ยเย็ดแก
โอ้โหทองห้อยเย็ดเข้
เฮียซองโอ้ย
เออเย็ดเป็ด เอาละฮะ
เฮ้ย
ไอ้แม็กล้างแค้นให้กูที
ใจเย็น นะ
โอ้ยควาย
จัดดิพี่
อย่า
เอ้
จัดดิ
มีด
นี่ดาบเอ็กซ์
ย
อย่ามีดอย่า
คาลิเบอร์ ดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์
เอ็กคาลิเบอร์มาดิแม็ก
มีด อย่า
เอา
แม็ก
มีด
เปล่าเอาเปล่า
แม็กแม็กเอาดิแม็ก
โอ้ยโถ่
โธ่เหี้ยของมึงเนี่ย
ไอ้แม็กแม่งเฟล
เหลาลมเหลาลม เหลาลมเหลาลม
โอ้ควายว่ะแม็กไอ้เหี้ยผิดหวังว่ะผิดหวังกับ
มันไม่
เต็ม
ควายว่ะ
เดินมามันผิดแผนอ่ะ
เลยนะคะกับทีมนี้
มึงก็ฟังเสียง
มันสูเชิด
เดี๋ยวนะ
เอาดิเหี้ย
เขาอัดคลิปอยู่แล้วเมื่อกี้ก็เหล่าลม
โชว์ควายโชว์ควายไอ้แม็กโชว์ควาย
เต็ง
หมดกัน
รอเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเกลียดถังแดงๆว่ะไอ้สัส
หมดกัน ถามฝั่งนู้นนี่ผมนี่ FC ไก่ไข่
ไก่ไข่ควายโง่
โอ้ไก่ไข่ <laughs> ไก่ไข่
ไก่ไข่ควายโง่
อยู่ไหม
ว้ายเจอตัวแล้ว
เอ้
ไป
ชิบ
ยลัดช็อต
ลดความอ้วน
หาย
ลัดช็อตลัดช็อต
ไอ้สัตว์ รถไอ้เหี้ยรถจนผอมเลยกูยิงตายเลยสัตว์ไขมันแตกตัวไอ้เหี้ย
ไขมันแตกตัว
เฮ้ย
ไขมันแตกตัว
โอ้โหไอ้สัตว์ลุมกู
แตกเป็นถึงเสียงเลยไอ้เหี้ยไหนมึงโดนไขมันยิงตรงไหน
เอ้
ห้อง
ย
เฮ้ยนั่นไงไอ้เหี้ยแม็ก
โอ๊ยกูโดนมีดแล้ว
ไอ้ แม็ก ไอ้เหี้ยไอ้ฝัดกูจะจุดธูปแช่งมึงทุกเช้าเย็น
แล้วแคนเกิดความเกิดแค้นนะ
กูจะจุดธูปแช่งมึงทุกเช้าเย็นไอ้สัตว์ไอ้
ไปเอาแค่เลย
นี่อยู่แคบ
เหี้ย
อยู่แคบอยู่แคบหลังบ้านเอ้ย
คือจังหวะเมื่อกี้เว้ยเดินเข้าเดินผ่านหลุมเดินผ่านใต้น้ำเห็นถังแดงๆ
มาแม่งตกมันเลยนะ
คิดว่าคงไม่มีอะไรกูเหลือบตาดูแมปเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยกูเห็นหมาขาวๆเนี่ยแม่งเลงมาทางถังกูชิบหาย ไอ้แม็กไอ้ฝัด
โอ้ยสัตว์เมื่อกี้กูโดนลมไอ้เหี้ย
กูจะจุดธูปแช่งมึงทุกเช้าเย็นไอ้เหี้ย
ชอบลุมซ้ำใช่ไหมไอ้สัตว์
กูจะขอให้หามึงเล็ก
เดี๋ยวกูให้แมนซ้ำไอ้เหี้ย
กูจะขอให้หามึงเล็กเท่าถั่วงอกไม่ต้องขอคงเล็กเท่าถั่วงอก
เฮ้ยเฮ้ย ท่าน ช่วยหน่อยตายแล้วกู
ไหนวะ
<laughs> วายวายขี้ไม่ลาด
โอ้สัตว์ตัวนั้นเจ็บตัวนั้นเจ็บมากเจ็บมากเจ็บสัตว์รัสเซีย
ขี้ไม่ลาด
เจ็บสัตว์บัตร
แม่งเอ
ขี้ไม่
เครดิตเนี่ย
้ยกูโดนไอ้ชู้มึงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
ลาด ใครเป็นชู้กูอีกวะเนี่ย
ของน้อง
อยู่ๆมึงก็
ก็มันบอ
มันบอกว่า
ยัดเยียดความ
กว่าตอน
มันเป็นแฟน
เป็นผัวให้กู
ที่ลุงบอกว่าแฟนพี่ไปไหน
มึงไอ้สัส
ก็เลยเป็นชู้ไง
เอาละผัวเมียทะเลาะกันครับผม
กูมีเรื่องกับมันอยู่ไอ้สัส
เอาสัตว์เลยมาอย่ายัดเยียดความเป็นผัวให้กู
โอ้เย็ดเป็ดซียูหวดไปสอง
แต่ไปเด็ก
โจร
ว้ายเจอ
เล่นไหนวะ
แม่งเอากู
เฮ้ยตัวสุดท้ายมือปืนโอ้โห
เฮ้ ยบอกแล้วว่า
มือมึง
ไหนดูมาดิ
มาลั่น
มีปืนไหมเนี่ย มือมีปืนหรือเปล่า
เยสฮาเดสกับซียูมันเอาอ่ะเด็กมันเอาอ่ะ
บอกเลยวันนี้มาดิมาดิ
ไม่เป็นไรกูได้รูปกูที่หนึ่งแล้ว
นานๆจะมีที
มาดิ
ใช่ใช่กูได้รูปแล้วไม่เป็นไรกูไม่อะไรละ
ไอ้เหี้ยเกือบโดนเกมไวแล้วไม่หลายสัตว์ ไอโกะใจเย็นไอโกะ
โอ้โหโอ้
โอ้ยเด็กมันเอาว่ะเด็กมันเอาว่ะ
โหเหี้ยเต็มเลยเต็มเลย
โอ้โหหัวกู
เต็มเลย
ไอ้เหี้ยของ
เฮดช็อต
ซอยเต็มเลยซอยเต็มเลยเข้าไปเลย
ไหนดู ซียูดิ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครลัดกูวะไอ้สัตว์
ซอยเต็มเลย
ไอ้
พี่นั่นแหละ
เย็ดไม่ไอ้สัตว์โงมะ
เย็ด
แคบแคบอยู่แคบไอ้อ้วนอยู่แคบไอ้
ไอ้ลูกกระป๋องเป็ด
เอาเปลี่ยนแม็กโชว์เปลี่ยนแม็กโชว์เอาเปลี่ยนแม็กโชว์
อ้วนอยู่แคบ
เหี้ยเมื่อกี้กูจะเหลาไข่แย่งกูวะ
พี่แต่แหละ
ที่หนึ่งครับผม
หน่วยแม็กนี้สกอร์ 0-0 เตะมันออกห้องดีกว่าป่ะไม่ช่วยเหี้ยเลย
เออ กูว่างั้นแหละ
โอ้เหี้ยถังอีกแล้ว
ไม่ปืนเนี่ยมา
เป็นเหี้ยอะไรพวกมึงอ่ะฮะ
แม่งป่วยอย่างเดียวไอ้เหี้ย
นั่นไง
ไปเร็วไปเร็วไปดิ
ดูไอ้แม็กดิไอ้แม็กฆ่าเพื่อนตายอีกคนนึงแล้วเนี่ย
มีเหยื่อโดนแล้วเมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ยแม่งหันไปยิงอย่างไวอ่ะ
ไอ้แม็กแม่งฆ่าเพื่อนตายอีกคน
เฮ้ยมาไวมาไวรอบนี้มาไวรอบนี้มาไวเข้าหลุมแล้วเข้าหลุมแล้ว
หมุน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 ซากหมุนซากหมุนขึ้นมาแล้วนะเมื่อกี้
พวกมึงแม่งชั่ว
อ้าวไหน ไม่มีแล้วหลบไปแล้ว
เฮ้ยเข้ามา
ซียูข้างหน้ามีตัวหมุนหมุนมีตัวหน้ากากฟ้ามีตัว
แม็กมึงไปช่วยดูซอยไป
มันเข้าบอมแล้วมันเข้าบอมเอแล้ว
พี่ซีโอ
เข้าบอมเอแล้วเข้าบอมเอแล้ว
มึงมาดิสัตว์มึงมาดิ
อย่าอย่านะพี่อย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
มึงมาดิ
เข้าบอมเอแล้วเข้าบอมเอแล้ว
อุ้ยอุ้ยสัตว์ยิงกูเหรอยิงกูเหรอยิงกูเหรอ โอ้โห
เย้
ไอ้เหี้ยมึงแย่งกู
ฉันผิดเอง
หลุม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 
ที่ยิงแม่นไป
ซอยลงหลุมไปแล้ว โอ้ยสัตว์
เดมี่บินต่อหน้าต่อตาเลยเป็นภาพที่สลดใจมากเลยฮะ
ไอสัตว์มันชักซองห้อยตามพ่อไง ไอสัตว์นั่งทำควยอะไรสัตว์
ต้องบอกว่าเหตุการณ์เมื่อกี้นี้
ประมาทไอ้เหี้ย
ผมอยู่ข้างหลังนี่ค่อนข้างสะเทือนใจเลยฮะ คือแบบว่าบินต่อหน้าต่อตากันเลย
เฮ้ยเหี้ยทีไฟใครเนี่ยทีไฟใคร
เออ
ของกูอย่าเพิ่งยิง
เฮ้ยห้องใหญ่ห้องใหญ่
เกือบแล้วไม่หละเจ็ดแม่
โอ้
ห้องใหญ่มีท่าน
โหทีพี่ยังยิงของหนูเลย หนูวางสีไฟไว้ยิง
มีเสียงว่ะ
ห้องใหญ่ตัวนึงมึงเข้าไปยิงแม่งเลยมึงอย่าปล่อย
เสเรียบเลย
โบ๊ะ
ดิ
กูเอาเลยแล้วกันไอ้ สัตว์
สองตัวเลยอีกตัวนึง
เย็ดแมวกูเอาเองนี่
เย็ดแม่
แอะ
ไป
ไอ้สันขวาน
วิ่งไปบีดิไอ้ควายมึงก็วิ่งไปดีสิไอ้เหี้ยย่องกับพ่อมึงเหรอ
ไก่ไข่ควายโง่
เหี้ย
นี่มึงดู
อยู่ไหนไอ้สัตว์มามอบไอ้
จอมยุทธ
นี่
ทอง
จากสำนัก
ไอสัตว์เหลือ
ขุบเขา
น้อย
ชู้มึงด้วยเนี่ยชู้มึงเนี่ย
คุณลุงเหลียงซาน
ไปแล้วไอ้สัตว์
มึงเคลียร์เลยนะไบร์ท
กูขอพี่ผมขอเรียนเป็นศิษย์นะคน
นี่มึงเจอจอมยุทธ
แม็กมันไม่ไปแก้
ไอ้โอ้ยสัตว์
ดิดมีดบิน
มึงอยู่ไหน
เขา
หุบเขา
เนี่ย
คานกันอยู่
คุณลุงแห่งสำนักเหลียงซาน
แล้วไม่แก้กันนะ
อ้าวไอ้เฮียไม่แก้กันล่ะ อ้าวเฮียแก้ได้ปะได้อยู่ เอาไอ้แล้วไม่แก้ <laughs> ไอ้เฮียแล้วเสือกปล่อยพร้อมกันเลยนะ <laughs> ไอ้ท่านเลยไม่แก้ไอ้เหี้ย
แล้ว ผมดูว่าพี่มีกู้ไว้แล้วแม่งไม่ทันอยู่แล้วอ่ะ
กูไม่มี กูนึกว่ามึงมีกู้ไว้กูก็เลยปล่อยเหมือนกัน
ก็นั่งกู้ กูก็ได้ดูอยู่ไอ้เหี้ยทำไมไม่มีคนแก้วะ ไอ้เหี้ย
กูก็นึกว่ามึงมีกู้ไว้กูก็ปล่อยอีเหี้ยไอ้สัตว์โคตรเฟลเลยสัตว์
คือเมื่อกี้ไม่มีใครมีกู้ไว้ใช่ไหม
เกิดอาการ แย่งกันซื้อเครื่องคิดเลขนะไอ้เหี้ย
เฟล
โหยเฮียพวกมึงแม่งของเต็มเก๊ไอ้สัส
เต็มแก
เต็มเก๊ไอ้
โอ้ไอ้
นั่น
เฮีย
สัตว์
ไงนั่น
จีแดง
ดักตุ๋ยกูใน
ไง
นี่หว่า
ห้องไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันอยู่ด้านหลังไอ้เฮียระเบิดมาเป็นพวงเลย
ว้ายเข้ามาแล้ว ยิงไม่โดนว้ายระเบิด
ระเบิดมาเป็นพวงเลยสัส
ดูไอ้แม็กยืนปาระเบิดโคตรชิลเลยสัส
วางแล้ววางแล้ว วางแล้ว
นี่แฮกด้วยแฮกด้วยแฮกด้วย
ไหนบอกวางแล้วกูกดไม่เห็นมีใครตายให้กูสักตัว
ก็คงเห็นหัวอยู่เนี่ย
โอ้ยมันเอาอะเด็กมันเอาอะ
โบ
<laughs> เลินผ่าน
ลั่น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 
โอ้ยิงในตัวเดียวก็ลั่นโอ้ยมันอยู่ที่หนึ่งว่ะ
เย้ กูแม่งไม่น่าไป
13 4เบาๆอ่ะ
กูไม่น่าไปดันเลยไอ้แฟดแม่งดักตุ๋ยกูในห้องไอ้เหี้ยวิ่งไปเร็ววิ่งไปไปดิไปดิ
เออ
แม่งตัวละครเกิดการเรียนรู้ไอ้สัส
ไม่ได้แดกกูหรอกสัตว์พวกมึงไม่โง่
มาดิตัดกูรอนานนะ
โอ้โหหัวกู
โอ้โหตรงไหนวะพี่
หน้าหมุนหน้าฐาน
ซอยโดนกูเต็ม
เดทฮาเดสมันเอาอะฮาเดสมันเอาอะโอ้โห
โอ้โหแม่งหวดจะ 20แล้วไอ้สัส
โหดลั่นเลยว่ะ
เอ็ด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาให้หมดดิเอาให้หมดดิ
ต้น AF ไอ้สัตว์กูจะเผาบ้าน
ข้างหน้าตัวนึงเอาให้หมดดิโอ้โห ไอตัวอีกตัวอีกตัวอีกตัวเอาดิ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 โอ้โห
โหอย่าหนูเก็บจะหมดอยู่แล้ว
ดูไอ้เหี้ยแม็กดิเหี้ยแม็กทำอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย
ว้า
ดูควายดูควายควายเล่นเกมคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมเคยเห็นควายเล่นเกมไหมฮะ นี่เลยฮะ ไก่ไข่ควายโง่กูนั่งจับแฮมสเตอร์ดีกว่าเฮียดูมึงแม่งไร้สาระ
ไม่ นี่ โอ้โหแอชลี่
เอ้
ว่ะ
โอ้โหแอชลี่
ยห้องใหญ่ห้องใหญ่ห้องใหญ่
เจ็ดเป็ด
เอ้ยเขาวางเอกราบละไปเอ
มือปืน ของอทำไงฮะโอ้โหสเต็ปโอ้ไอสัตว์
เอ้ย
เสียงดังอึก
สเต็ปบัฟฟาโลไอ้เหี้ย
เสียงดังอึก
เฮ้ยตัวนี้ต้องฟันนะตัวนี้เป็นตัวอ้วนตัวอ้วน
สเต็ปบัฟฟาโลไอ้สัตว์
กูว่าไอ้แม็กแม่งล่องลอยอยู่แน่เลยเวลาเนี้ย
มาแล้วมาแล้วเอ้ย
เฮ้ย
ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก
ติดไอ้เหี้ย
ตา
ติดด้วย
ติด
ละไอ้เหี้ยสเต็ปตะกาเล็กกี้
พนันกันไหมว่าได้ไหม
ได้
ผมว่าไม่ได้
กูไม่ได้
หนูว่าได้
กูว่าไม่ได้
เฮ้ยเรามาดูกันไม่โอ้โห
เชื่อมั่นดิ
นี่มันโยนปืน
นี่แม่งอย่างนี้
เอ
เก็บปืนนี่เก็บปืนเลย
นี่
มึงโยนไปถึงจุดวางนะ
แม่งระบบนิเวศไอสัตว์เอ้ย
ผมนี่เว้ย
เ
เก็บไม่ได้ไอ้ควาย
เก็บกันเป็นวัฏจักรไอสัตว์
อยู่วางบี
นี่
อ้าวจำเฮียอะไรเนี่ยกูเรียกมาเยอะจับนี่จิบหาย
เออ
ชอบอยู่ชอบอยู่ เย็ด
โอ้ยกูรับไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเตะไอ้แม็กออกดีกว่าว่ะ
ปืนนี้ผมว่ามันเหมือนท่อนไม้ไงไม่รู้อะ เฮ้ย
ตาย
ได้ว่า
นี่มีกด
ตายไอ้
เวลา
F
เหี้ย
บีบแล้วเนี่ย
มีกด F
มึงเชื่อกูปะ
ถ้าคิดนั่นแหละห้องไม้อะ
น่ะ
เออ
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งเฉาะประตูเหล็กชิบหาย แม่ง
นี่
พี่
ไอ้
เหี้ย
นี่ต้น AF นี่บอกว่าสวยเดี๋ยวมึงได้สวยกูแน่สัตว์ฆ่ากูไอ้สัตว์หวาน
สวยก็สวย
เมื่อกี้แซดค้าง
ควายมึงอย่าอ้างมึงแม่งโง่
แม่เมื่อกี้จะกด control ไปโดนแซดเฉยเลย
เฮ้ยห้องใหญ่มา
มึงอะไรมึงอะไรมึงอยู่นี่มึงอะไรเฮ้ย
อะไร
รู้อย่าถ้าเป็นหันไปทางนู้นน่ะ
มึงใจปะล่ะเอาโถไอ้เหี้ยใครยิงวะ
โอ้
ไอโกไอโก
คำถามนี้อย่า
ไอ้
เยอะ
มาถาม
ชาย
เยอะเยอะ
กูสัตว์มึงเคยพูดกับกูไปแล้วเว้ย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
มึงนั่นแหละ
แล้วมึงก็ทำลายความเชื่อใจที่กูมีให้โดยการยิงกูตาย
ช่วยกูด้วย ไอ้สัตว์เอ้ยกูหนีเกือบตายไอ้โทมะไอ้สัตว์ไอ้อันทะหมาหีไฮหน้าไอ้เหี้ยไอ้โคฮิปโปไอ้สัตว์เอ้ย
โทมะ อันทะมะ ฮีกาลิน่าด้วย
ไอ้เหี้ยมีทุกอย่างเลย
กูอุตส่าห์ดีแล้วไอ้สัตว์มึง
อันทะหมาฮันเดดบายบาย
เฮ้ยงูเนี่ย
วางไหนวะ
เฮ้ยวางเอง
โอ้พี่ม้านี่วอล
เด็กมันเอาวะ
เขาห้องเล็กไปแล้วห้องเล็กไปแล้ว
แคร์หรือเดธแมนเนี่ย
เอ้
แม่งหวดไป
อ้าว
ย
20
โดนกูโดนเลย
งูเดียวแล้วเอ้ย
ไว้จัดการดีไหมโอ้โหอด
เดี๋ยวใจเย็นจี๊ดโอ้โห
แต่เอ
โอ้โ
เลย
้ย
ห
โอ้โกโก้เหมือนเขี้ยว
บูชา
มัน
เอ้ย
ยันบูชายัน
เข้าใจว่า
ดูที่หนึ่งดูที่หนึ่งดูสกอร์ที่หนึ่งนะครับผม็
เย ด
เย้ย มันเดทแมทชัดๆ
พี่แม็กทำเหี้ยเนี่ย อ่ะ
ไอ้แม็กแม่งไรสาระไอ้เหี้ย
โอ้ ย ผมนี่แคปเลย
เฮ้อ
สักทีดิไบร์ทมึงจัดมาสักทีดิ
โอ้ไอ้โถมะ
ทำอะไรดีทำอะไรมันดี
ฮะ
อืม
ครบแล้วใช่ป่ะเราวาง
ไหนไหน
ทำอะไรดีอะ
ยังวะ
แม็กจ๋า
ครบแล้วครบแล้ว
จ้า
จ๋า
มีจ๋าตอบด้วยนะเย็ดเป็ด
เฮ้ย สนุกมาก
สนุกมาก
สัตว์พา
งูหงิดมาก
ไอสัตว์ไอ
แม็กเข้าโรงพยาบาลดี
เลยนะ
โทมะ
กว่า
แม่ง
ไออันทะหมา
กดอยู่ดีเจอเมื่อกี้
นะฮะก็ <coughs> เอาเป็นว่าคลิป video นี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็เดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันโอกาสหน้าคลิปวิดีโอถัดไปนะฮะ
เฮ้ย
ก็ฝากเอาไว้สุดท้ายฝากเอาไว้ครับสุดท้ายแล้วก็คลิป video นี้ก็จบลงแล้วนะฮะสุดท้ายแล้วฝากเอาไว้นะฮะ
ฝากไว้ว่า อ๋ออ๋อ อ่า
หลังจากที่คลิป
อ๋อ
video นี้ก็ได้จบลงไปนะฮะ
เลิกผากสักทีเถอะ
<laughs>
เฮ้ยบอกมันเอาอีกรอบนึงกำลังมัน
มาไปซะละ
มิยาบิ
<coughs> เอาเป็นว่า
มิยาบิกับไอ้นั่นมันไม่ได้เป็นแฟนกันเหรอ
เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปวิดีโอหน้านะคลิป video นี้จบเพียงเท่านี้
บ๊ายบายค่ะ
บาย
ไอ้พวกนี้นี่ก็เจาะอยู่ตอกย้ำกูเหลือเกินเลยสัตว์มี
ต้องรีบบอกก่อน